สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะครับทางช่อง MVTV Variety New นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา50 นาทีนะครับและเรื่องในวันนี้นะครับที่เราจะมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ หลายท่านนะครับที่ต้องการจะทราบเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดห้องนอนห้องพักนะครับหรือว่าการจัดตั้งตี่จูเอียนะครับวันนี้เรามีอีกหนึ่งห้องครับนั่นคือห้องครัวครับหลายท่านต้องทำอาหารนะครับต้องกินข้าวกับครอบครัวนะครับรู้หรือเปล่าครับว่าศาสตร์ในการจัดห้องครัวเนี่ยก็ลึกล้ำไม่แพ้กันเช่นกันนะฮะแล้วก็อย่างที่ทราบนะครับว่าทุกที่เนี่ยจะมีเทพเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยคุ้มครองนะครับห้องครัวก็มีเทพเจ้าเช่นกันนะครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นเทพเจ้าอะไรและการจัดตั้งห้องครัวนี่จะเป็นในแนวไหนนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบจะๆเลยกับอาจารย์มงคลนะครับต้องขอแนะนำนะครับถ้าอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ครับโอ้โหฮวงจุ้ยห้องครัวเป็นมายังไงครับอาจารย์
สวัสดีครับ อ่าฮะ คืออย่างนี้นะครับ
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยชาวจีนโบราณเขาบอกว่าถ้าห้องครัวเนี่ยถูกต้อง
ครับ
หรืออยู่ในตำแหน่งที่ดีเนี่ยจะนำพาชีวิตนะครับความเป็นอยู่ของคนเราเนี่ยให้สมบูรณ์แบบ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าละเลยเกี่ยวกับเรื่องห้องครัว
อืม ครับ
เขาบอกว่าห้องครัวที่โอ่อ่าต้องมีเครื่องใช้ไม้สอยที่นะครับที่ครบสมบูรณ์
ครับ
หรือที่เขามีคำ เปรียบเทียบว่าถ้าห้องน้ำที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องนะครับโปร่งโล่งแล้วก็นะครับมีอากาศที่สดชื่น
ครับ
ดังนั้นย่อมไม่เป็นการผิดว่าห้องครัวเนี่ยเป็นบทบาทหนึ่งซึ่งมีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของคนเราเพราะว่าอะไรเพราะว่ากองทัพเดินได้ด้วยท้อง
อืม นี่
ในสมัยก่อนเนี่ยชาวจีนเนี่ยนะครับ ยกให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นเจ้าแห่งเตาไฟเพราะอะไรเพราะอาหารทั้งสามมื้อเนี่ยนะครับเราต้องอาศัยแม่บ้านเนี่ยเป็นผู้ปรุงอาหาร
ครับ ฮะ
ให้กับพ่อบ้านและลูกๆรับประทาน ดังนั้นเนี่ยนะครับในห้องครัวเนี่ยถ้าการวางตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับเกิดความสมดุลในหลักของเบญจธาตุมันย่อมนำพาให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยนะครับในการที่จะรับประทานอาหารเข้าไปแล้วก็เกิดสิ่งที่ดีๆกับชีวิตแต่ถ้าไม่เกิดความสมดุลในหลักของห้าธาตุหรือเบญจธาตุเนี่ย
ครับ ครับ
พอรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับผิวพรรณต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะเป็นฝ้าเป็นรอยเป็นด่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
โอ้โห ครับ
โดยทางธรรมชาติเขากล่าวไว้ว่านะครับถ้าไม่ถูกต้องเราก็ควรที่จะมีการแก้ไขยังไงนะครับถ้าเกิดการบั่นทอนอย่างเขาบอกว่าตำแหน่งของห้องครัวหรือเตาไฟนี่เป็นตำแหน่งที่สำคัญ
ฮะ ครับ
เราอาจจะหาจากอะไรนะครับเขาบอกว่าเราต้องหาจากตำแหน่งของ รหัสที่ถูกโฉลกกับแม่บ้าน อย่างเช่นแม่บ้านเนี่ยเป็นชาวราศีอะไร เป็นชาวราศีตะวันตก
ครับ
นะครับ เราก็สมควรที่จะให้แม่บ้านเนี่ยเป็นใหญ่ที่สุดในห้องครัวนะฮะ
อ๋อ
เปรียบเทียบกับว่าแม่บ้านเนี่ยเป็นผู้ปรุงอาหาร เสร็จแล้วการตั้งตำแหน่งเตาไฟเนี่ยนะครับ
ครับ
เราต้องหันปากเตาไปตำแหน่งที่ดีนะครับ
ฮะ
ส่งเสริมกับนะครับแม่บ้าน เพราะอะไร เพราะว่านะครับ ความเป็นอยู่หรือการกินเข้าไปเนี่ยมันต้องก่อเกิดความสมดุล
ฮะ
นะครับ ถ้าสมดุลเมื่อไหร่พลังงานก็ก่อเกิด เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับไม่ว่าลูกไม่ว่าสามีออกไปทำงานนะครับ เสร็จแล้วกลับมาเนี่ยต่างคนก็ต่างหิว ถ้าถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยที่ดีแล้ว รับรองได้ว่านะครับมันสมบูรณ์แบบ
อืม
ใครว่าเตาไฟหรือห้องครัวไม่สำคัญ
ครับ
นะครับ แต่บังเอิญถ้าเกิดว่านะครับลักษณะเขาบอกว่าเตาไฟที่ดีเนี่ย ควรที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและเหมาะสมของชาวรหัสราศีนั้นๆ
ครับ
หรือในหลักของ8ทิศ หรือในหลักของวิชาฮวงจุ้ยดาว9ยุคบอกว่าเตาไฟต้องอยู่ในตำแหน่งดาวที่มันเสีย
ครับ
เช่นดาว25ดาว35หรือดาว7ที่เป็นลาภเสื่อมหรือลาภวิบัตินะฮะแต่เตาไฟไม่ควรที่จะไปตั้งในตำแหน่งของฮวงจุ้ยเกี่ยวกับพลังงานดาว9ยุคที่ดาวหมายเลขอะไรหมายเลข
อืม
8นะครับ ดาวหมายเลข8ไม่ว่าจะเป็นดาว8บารมีหรือดาว8โชคลาภเพราะท่านจะไปเผาอะไรเผาบารมีและเผาโชคลาภให้มันหายไปทุกคนเนี่ยปรารถนาอยากจะได้สิ่งดีๆในชีวิตแต่ถ้าท่านไปไว้เตาไฟในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องไปทับดาวหมายเลข8นะครับมันก็เกิดเหตุวิบัติเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะครับเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่ราบรื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับควรที่จะมีการพินิจพิจารณาให้ดีและบางคนบอกว่า
ครับ ครับ
ในห้องครัวของเราเนี่ยนะครับบางบ้านเนี่ยมันเล็กมากเสร็จแล้วชอบเอาเครื่องซักผ้าเนี่ยไปอัดยัดไว้อยู่ตรงข้ามกับเตาไฟจะได้หรือไม่ได้ย่อมไม่ได้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าน้ำกับไฟเนี่ยมันเป็นคู่พิฆาตกัน
อืม
ควรที่จะเอาน้ำกับให้อยู่ห่างกับไฟหรืออยู่ตรงข้ามกัน
อันนี้อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับอาจารย์
ใช่แต่ถ้าบังเอิญเนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันเราควรที่จะใช้ธาตุไม้ในหลักของเบญจธาตุเขาบอกว่าหลักของ5ธาตุคือธาตุน้ำเกิดธาตุไม้ธาตุไม้เกิดธาตุไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยหาต้นไม้เป็นเขาเรียกภูด่างก็ได้
ครับ
เอาไว้ขั้นระหว่างกึ่งกลางถ้าบังเอิญนะครับแนวมันเป็นแนวขนานกันระหว่างน้ำกับไฟเราก็ใช้ไม้มาเป็นตัวแก้เพื่อให้ก่อเกิดความสมดุลหรือความสมดุลนะฮะอย่างที่เรามีการสอนในวันที่27แล้วก็มีสอนเกี่ยวกับหลักของ5ธาตุนะครับถ้าธาตุน้ำเนี่ยนะครับมา
ครับ
พิชิตกับธาตุไฟมันก็ไม่เกิดความสมดุลน้ำดับไฟ
ครับ
นะครับแต่ถ้า ไฟมากกว่าน้ำมันก็เกิดการพิฆาตกันก็คือทำให้เกิดการระเหิดระเหยเพราะฉะนั้นสีเขียวเป็นตัวแก้ได้ดีที่สุด
ใช้สีเขียว
นะครับบางคนอาจจะหาแผ่นไม้และทาสีเขียวมากั้นระหว่างน้ำกับไฟก็สามารถทำได้
ครับ
เพราะว่าตามหมู่บ้านโครงการต่างๆเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเขาใช้หน้าท็อปเป็นหน้าท็อปเดียวกันเสร็จแล้วตำแหน่งของน้ำกับไฟก็อยู่ในแนวขนานเดียวกัน
อืม ฮะ
นะฮะมันก็เกิดการพิฆาตกันระหว่างธาตุและไม่เกิดความสมดุลเสร็จแล้วการรับประทานอาหารเข้าไปนะครับมันก็ก่อเกิดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับใครบอกว่าถ้าเกิดในลักษณะนี้นะครับการปรุงอาหารเนี่ยนะครับกินเข้าไปเขาบอกมันก็เป็นรสชาติอาหารแต่ในหลักของฮวงจุ้ยเขาบอกว่าร่างกายเรามีพลังงานเราต้องการพลังงานชดเชย
ครับ ครับ
หรือเสริมพลังงานที่ดีดังนั้นย่อมไม่เป็นการผิดถ้าเราต้องการสิ่งที่ดีๆในชีวิตควรที่จะเลือกหันนะครับหรือตั้งตำแหน่งห้องครัวและเตาไฟในตำแหน่งที่ถูกต้องโดยใช้นะครับตำแหน่งเจ้าเตาไฟเนี่ยซึ่งเป็นแม่บ้าน นะครับว่าถ้าเกิดแม่บ้านเป็นชาวราศีตะวันตกควรเอาเตาไปตั้งไว้ทางฝั่งทิศตะวันออกหันสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยไปทิศตะวันตกนะครับเพราะชาวราศีตะวันตกต้องหันปากเตาไปยังทิศนั้นๆถึงจะดี
ไปยังทิศที่เป็นเจ้าของรหัส
ทิศที่ดีทิศที่ดีใช่สมมุติถ้าเจ้าของบ้านผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่าแม่บ้านเป็นชาวราศีตะวันออกแล้วก็เอาเตาไปตั้งทางทิศตะวันตกหันปากเตามาทางตะวันออกมันก็เกิดการส่งเสริมทีนี้จะรู้ได้ยังไงนะครับอย่างที่ทุกครั้งที่ได้บอกว่าต้องเอาพศเนี่ยมาบวกกันนะฮะอย่างเช่น 2,500 มาบวกกันก็ได้7นะครับเสร็จแล้วบวกเข้าไปอีก1ก็เป็น8เท่ากับนะฮะเป็นชาวราศีตะวันตกบางคนยังงงว่าชาวตะวันตกตะวันออกเนี่ยเลขใดเป็นชาวตะวันตกหมายเลข2 6 7 8เป็นชาวราศีตะวันตกนะครับควรที่จะเอาเตาไปตั้งไว้ทางฝั่งตะวันออกหันสวิตช์ปิดเปิดไปทิศตะวันตกนะครับในตำแหน่งที่เสียนะครับและหันปากเตาไปในตำแหน่งที่ดี
ครับ
ส่วนชาวราศีตะวันออกคือหมายเลข1 3 4 9นะครับโดยใช้พศไปบวกกัน นะฮะอย่างเช่นคนเกิดปี2511 2บวก5เป็น7บวก1เป็น8 บวกอีก1เป็น9เสร็จแล้วบวก1เข้าไปอีกทีนึงเป็น10นะครับทุกครั้งต้องบวก1เข้าไปเสร็จแล้วทำให้เป็นเลขตัวเดียวนะครับก็คือเป็นชาวราศีตะวันออก
ครับ อืม ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับหันปากเตาไปสู่ทิศตะวันออกนะครับโดยเอาเตาตั้งไว้ทางซีกตะวันตกในซีกที่เสีย ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ลักษณะของเตาไฟเนี่ยมันมีข้อห้ามอีกเช่นเดียวกันว่าอย่าไปพิงกับห้องน้ำนะครับเพราะว่าอย่างคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับ ห้องค่อนข้างแคบเสร็จแล้วห้องครัวกับห้องน้ำติดกันเลย
ครับ
แล้วอาจจะใช้ม่านสีเขียวเป็นตัวกั้นระหว่างน้ำกับไฟก็สามารถทำได้นะครับหรือจะทาผนังตรงนั้นเป็นสีเขียวๆหรือจะใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องครัวซึ่งมีสีลักษณะของธาตุไม้ก็คือสีเขียวๆบางคนบอกว่าสีสันในการที่จะใช้ในตำแหน่งของห้องครัวควรที่จะใช้สีอะไรนะครับใช้สีเขียวก็ได้นะครับเพราะไม้ก่อน้ำเกิดไม้ไม้เกิดไฟนะครับมันครบหลักของเบญจธาตุน้ำไม้ไฟนะครับเพราะว่ามันจะก่อเกิดความสมดุลทางธรรมชาติ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าใช้สีครีมได้ไหมสีครีมก็สามารถทำได้นะครับเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม้นะฮะไม้เกิดอะไรไม้เกิดไฟไฟเกิดดินดังนั้นสีครีมคือสีของธาตุดินนะครับ
ครับ
ไฟเกิดดินเพราะฉะนั้นสีครีมก็สามารถใช้ได้แล้วก็เป็นสีของธาตุก่อเกิดของหลักของ5ธาตุเขาบอกว่าธาตุดินเป็นแม่ธาตุนะครับดังนั้นความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์เราสามารถใช้สีครีมได้แต่สีที่ห้ามใช้คือสีอะไรนะครับเนี่ยก็คือสีฟ้าหรือน้ำเงินหรือสีดำ
อืม ครับ
บางคนนิยมทำห้องครัวเป็นสีดำนะครับสีดำคือธาตุน้ำนะครับแล้วถ้าสีม่วงได้ไหมนะครับถ้าสีม่วงต้องเป็นม่วงอะไรอันนี้นะครับเขาบอกว่าม่วงอมฟ้าคือสีของธาตุน้ำถ้าม่วงอมแดงคือสีของธาตุไฟอันนี้คือม่วงน้ำนะครับก็ไม่สมควรแต่ถ้าท่านอยากจะใช้ม่วงก็ควรที่จะเป็นม่วงอมสีแดง
ครับ
ก็คือไฟเกิดไฟก็ย่อมส่งเสริมนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ย ได้มีการถามมาใน Facebook ว่าตำแหน่งของเตาไฟนั้นสำคัญชะไหนนะครับมันสำคัญมาก มันก่อเกิดความสมดุล
ครับ
นะครับบางคนเนี่ยนะครับลองสังเกตว่าหลังจากรับประทานอาหารซึ่งเตาไฟหรือนะครับวางตำแหน่งต่างๆไม่ถูกต้อง เสร็จแล้วพอทานเข้าไปเนี่ยหน้าเนี่ยนะครับหน้าตาเนี่ยไม่สดใส
อืม
นะครับมีฝ้ามีกระก็ไปซื้อพวกสมุนไพรอะไรมารับประทาน
ครับ
คุณลองตั้งเตาไฟให้ถูกต้องสิครับนะครับว่าเตาไฟคุณตอนนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกไหมน้ำกับไฟอยู่ในแนวเดียวกันไหมถ้าอยู่แนวเดียวกันควรที่จะเอาอะไรมาแก้สีเขียวๆหรือภูด่างสักต้นหนึ่งมาขวางไว้ระหว่างน้ำและไฟ
ครับ
เสร็จแล้วเขาบอกว่าข้อสำคัญเนี่ยในโบราณเขาบอกว่าเตาไฟที่ดีควรที่จะมี3หัว5หัว7หัวนะฮะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นแต่หัวเตาเนี่ยมีแค่2หัว เสร็จแล้วตำแหน่งของเตาไฟเนี่ยนะครับไม่สมควรที่จะมีท่อน้ำพาดผ่านอยู่ข้างล่าง
อืม ครับ
อันนี้สำคัญนะครับเสร็จแล้วที่เคยได้กล่าวไปทุกครั้งว่าควรมีการสังเกตว่าเนื้อเตาไฟคืออะไรด้านบนของเตาไฟอย่าให้มีโถ โถส้วมหรือคอห่านนะที่เวลาคุณนั่งขับถ่ายถือว่าคุณจะได้รับอิทธิพลสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยนะครับในการถ่ายเทพลังงานที่เสียหายลงสู่ปากเตาในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราจะมีการไหว้เทพเจ้าแห่งเตาไฟนะครับทุกวันที่
ฮะ
24 เดือน 12 ตามจันทรคติ
อ่า ใช่ครับ
นะครับประวัติความเป็นมาเขาบอกว่าเจ้าเตาไฟเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยต้องให้ความสำคัญเนี่ยเห็นไหมเทพเจ้าเจ้าเซ้งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าท่านเป็นลูกกตัญญูพาฟืนเนี่ยในป่าเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูคุณแม่
ครับ
แต่เนี่ยนะครับท่านเป็นคนดีแล้วก็เห็นผู้หญิงถูกข่มเหงท่านก็เลยไปช่วยเหลือเสร็จแล้วการช่วยเหลือตรงนี้กลับเป็นภัยกับท่านนะครับขุนโจรเหล่านั้นเนี่ยที่ชอบข่มเหงหรือว่าทารุณกรรมต่อเพศหญิงเนี่ยได้พาพรรคพวกมาเสร็จแล้วฆ่าเนี่ยนะครับฆ่าท่านตายเสร็จแล้วจับท่านโยนลงไปในกองไฟ
อืม
เสร็จแล้วความได้รู้ถึงเทพเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้
ครับ
จึงได้เรียกวิญญาณดวงนี้ขึ้นไปนะครับบอกว่าเนี่ยเป็นลูกที่มีความกตัญญูแต่เนื่องจากเนี่ยนะครับกรรมเวรที่ท่านเคยทำไว้คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนเป็นเด็กๆท่านได้จับแมวเนี่ยซึ่งนะครับมีกองไฟอยู่ท่านเผาไฟเล่น แมวเสียชีวิตมันก็เลยเป็นเวรกรรมที่ทำให้โจรผู้ร้ายเนี่ยจับท่านโยนฆ่าตายและโยนลงไปในกองไฟ นะฮะคุณความดีตรงนี้ท่านถึงได้เป็นเจ้าแห่งเตาไฟดังนั้นเนี่ยคนจีนในประเทศจีนเนี่ยนะครับหรือร้านค้าอาหารต่างๆเขาจะมีการบวงสรวงเทพเจ้าแห่งเตาไฟด้วยนะครับขนมหวานซึ่งเป็นข้าวเหนียวก็ได้นะครับเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อเวลาท่านขึ้นไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยในวันที่วันเกิดของเทพเจ้าเตาไฟตรงกับวันที่
ครับ
24 เดือน 12 ตามจันทรคติของจีนเนี่ยนะครับ
ฮะ
ท่านจะได้ไปพูดแต่สิ่งที่ดีๆว่าบ้านนี้เนี่ยนะครับมีการเช็ดถูเตาไฟให้สะอาดไหมเตาไฟต้องไม่สกปรกนะครับเลอะเทอะลุงลังบางทีคราบน้ำมันเนี่ยเขอะขะเลยนะครับมันเป็นบ่อเกิดแห่งเชื้อโรคดังนั้นเนี่ยตำแหน่งทิศทางดีแล้วต้องมีการบำรุงรักษาเตาไฟให้สะอาดสมบูรณ์นะครับเนี่ยเตาไฟก็เปรียบเสมือนหน้าตา
ครับ
หลังจากเป็นห้องน้ำแล้วนะครับแขกไปใครมาเนี่ยเขาก็ดูว่าห้องครัวคุณสะอาดไหมเสร็จแล้วการที่เราตั้งเตาไฟเนี่ยเราไม่สมควรที่จะให้คนภายนอกเห็นหัวเตาของเรานะครับเพราะว่าการที่บุคคลภายนอกเนี่ยบางคนชอบเอาเตาไฟไปไว้หน้าบ้านเขาบอกว่าจะไม่เหลือทรัพย์สินให้เหลือเก็บนะครับ
อืม ไม่ดีเหรอครับ
ไม่ดีนะครับเตาไฟควรที่จะหลบๆแล้วก็หลังเตาควรที่จะนะครับอย่าห่างจากผนังมากเกินไป
ครับ
เสร็จแล้วเตาไฟที่ดีต้องไม่เล็งกับประตูนะครับอันนี้ เราสมควรที่จะมีการนะครับเฝ้าระมัดระวังแล้วเขาบอกว่าห้องครัวหรือตำแหน่งที่ตั้งเตาไฟเนี่ยอย่าให้มันอบอ้าวถ้าร้อนเกินไปนี่เราควรที่จะติดพัดลมดูดอากาศ ใช่ไหมฮะ
แล้วประตูห้องครัวถ้าเกิดตรงกับประตูห้องพระจะเป็นอะไรบ้างครับ
ไม่ดีครับในตำแหน่งเขาบอกว่าเตาไฟเนี่ยนะครับมันจะเผาทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ตรงกับประตูห้องน้ำประตู นะครับเตาไฟไม่ควรที่จะเล็งกับประตูใดๆทั้งสิ้น
แต่ถ้าบริเวณนั้นไม่มีเตาแก๊สนะครับอาจารย์เป็นแค่ประตูห้องครัวตรงกับประตูห้องพระอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ดีฮะ
ครับ
นะครับเขาบอกว่าประตูห้องครัวไม่ควรที่จะตรงกับประตูห้องพระอย่างผมไปร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวศรีราชานะครับ
อืม ครับ
เตาไฟที่เขาทำอาหารเนี่ย 3-4 หัวไม่อยู่หัวหนึ่งอ่ะไปเล็งกับประตูห้องครัวเสร็จแล้วดันไปเล็งกับประตูทางเข้าของร้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยเราควรที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับลักษณะของห้องครัวและตำแหน่งที่จะตั้งเตาไฟ
ครับ
ว่าตำแหน่งไหนนะครับที่จะส่งเสริม เกี่ยวกับนะครับเจ้าของ ห้องครัวก็คือแม่บ้านเป็นหลักแต่ปัจจุบันนี้นะครับผู้หญิงออกไปทำงานผู้ชายทำกับข้าวก็มีถมเถไปเพราะว่าอะไรตอนนี้เรายกให้ผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยนะครับมีความ
ครับ
เท่าเทียมกันในเรื่องของความเป็นเสรีภาพดังนั้นนะครับย่อมไม่เป็นการผิดแต่อย่าได้คิดว่าเนี่ยนะครับบ้านเนี่ย
ครับ
สมควรที่จะมีห้องครัวไม่ใช่ซื้อกับข้าวถุงพลาสติกมากินนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ความไม่ปลอดภัยมันมีสูง
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยเราทำอะไรเราเชื่อมั่นได้ว่าอาหารทุกชิ้นทุกจานเรามีการนะครับทำความสะอาดลูกเราทานเข้าไปร่างกายก็ต้องอ้วนและก็สุขภาพต้องดีดังนั้นบ้านใครเนี่ยลูกผอมๆแสดงว่าเตาไฟคุณไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ เอาละครับหลักในการตั้งเตาไฟนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับโดยหัวเตาเนี่ยเราจะหันไปทางชาวราศีตะวันตกหรือตะวันออกนะครับก็ต้องหากันนะครับแล้วก็หันไปทางทิศที่ทางส่งเสริมครับส่วนตำแหน่งของห้องครัวนะครับสรุปก็คือตั้งในตำแหน่งที่เสียนะครับโดยการเหินดาว9ยุคแล้วก็ดูว่าตรงไหนที่เป็นลาภวิบัตินะครับแล้วก็ตั้งอยู่ตำแหน่งนั้นนะครับห้ามตั้งในตำแหน่งที่เป็นดาว8เด็ดขาดเลยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็นะฮะโอ้โหมันจะแบบฝืดเคืองมากนะคุณก็จะทำอะไรก็จะแบบเหนื่อยนะฮะช่วงนี้ก็ได้รับสาระความรู้ไปมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามีบ้านตัวอย่างครับที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่างในการดูว่าการเหินดาวเนี่ยเหินยังไงนะครับแล้วก็วางดาวเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันแบบจะๆกันต่อเลยครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
นะฮะ ครับ